เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน part ที่ 15 นะครับ กับ game Devil May Cry อีกแล้วนะครับ เอาลืมนับ ไม่เป็นไร ผมว่าคลิปผมเนี่ย มันไม่ชัด ไม่ค่อยชัดใช่ไหมผมแต่เล่นน่ะมันชัด แต่เดี๋ยวผมลอง render ใหม่แป๊บนึง เดี๋ยวขอดูท่าก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน ผมแต่งมาแล้ว นั่นแหละครับ รู้สึกว่าคลิปมัน render แล้วมันแบบว่าไม่ค่อยชัด เดี๋ยวผมปรับใหม่เนาะ ผมล้างคอมแล้วผมจำค่าไม่ได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตื้อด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 ื้อ ถ้าเกิดเราร้องเพลงตอนที่เราอัดเนี่ยผมไม่รู้ว่า มันจะขึ้นลิขสิทธิ์เลยหรือเปล่า ลองไหมสักเพลงไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโดนใหญ่
Split up again, huh?
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
Better alone anyway. Out of the way!
แป๊บนึงนะผมเอาอะไรมาวะ ผมไม่ได้เอาไอ้นี่มา ขอจำวิธีเล่นกันนะ ลืมวิธีเล่นนีโร่เล่นแต่ตัวอื่น มันจะมีแขนด้วยนะแขนนี่แล้วเหรอไม่รู้งี้เอามาไม่ครบดีว่ะ ไม่เป็นไร
Crossroads. Which way should I go?
ทาง แยกแล้ว ฉันจะไปทางไหนดีวะเนี่ย ไม่รู้แต่ไปทางนี้ก่อนละกัน อุ้ย คงไม่เกี่ยวแบล็คไทม์ด้วยครับ ไปได้เลย ฮึบอ่ะปีศาจเหรอ อะไรอ่ะข้างล่างเหรอ ลงก็ได้ปะ เฮ้ย มันโดนด้วยเว้ย มานี่ครับ อุ้ยจำวิธีเล่นได้ละ มา อุ้ยโอ้ว่าแล้วต้องโดน แล้วหลบไงเนี่ย ไม่มี trigger โอ้โห ไม่มี trick style ด้วย ผมลืมไปเลย มา โอ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่โดนอะไรวะ เศร้าเลยฮะ เป็นไง ไม่มีนี่ก็รู้สึกเล่นยากเหมือนนะรอยโอกาสเนี่ย โอเครื้อฟื้นเอาใหม่ โอ้ยอะไรวะ โอ้โหรุนแรงเหลือเกิน เอาไม่มีราคาเลยใช่ไหมโอเค ผมไม่ต้องก็ได้มั้งโอ๊ย <laughs> ต้องมาละ บินไม่ได้อะตัวนี้ อุ้ย นีโรไม่ใช่คนไทยที่บินได้ ไปทางไหนวะเนี่ย เอ้าขึ้นไงอะทางนู้นเหรอ ไม่เอาก็ได้มั้ง ไม่เอาแล้วกันครับ ขออนุญาตข้ามไปเนาะ โอเคถึงไหนละ ผมกดอ่านแล้วใช่ไหม ขออนุญาตทุกคนนะครับ พับจอนิดนึง โอเคผมกดแล้วครับไป โหถนัดผมรู้สึกว่าเล่นดันเต้แล้วมัน เฮฮานิดหน่อย ให้อยู่ข้างบนฟ้าก่อนนะไม่งั้นมันจะโดนแบบนี้ ตายแล้ว เรียบร้อย ออฟดรอปแล้วนี่โอเคไป ทางนี้ปะวะไม่ใช่เอ๋ยทางไหนเนี่ย อ้าว ผมก็เลยไม่รู้เลยทางไหน นู่นไป ไหนวะทางนี้เหรอโอเค ขอบคุณครับ ฮึบ เอ้าสู้เลยเหรอ ไม่อัพยังไม่อัพแล้วกันไม่มีอะไรให้อัพ50,000ยังโอเค ข้างล่างไม่มีอะไรวะ ต้องมีแหละเฮ้ย
Sorry, Dante. The Demon King's mine.
โทษนะแต่ว่าไอ้คิงนั่นก็เป็นของฉัน โอเค เอ้า เอามีไงแค่นี้เหรอ <laughs> มีหน้าที่แค่นี้เหรอ ไม่ได้ใช้แล้วมั้งราคา ขออนุญาต โบ๊ะไปหน้าทีหนึ่ง มา เจาะก่อน 100% อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว มา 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 โอ้โดนได้ไงวะเนี่ย อ้า กิโลนี่มัน แตกที มานี่ไหม กูไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ โอเคหมดละ เฮ้ยมีอีกเหรอ มันได้เลือด ยิงไปเรื่อยๆโลกมันแตกไหมไม่แตกเนาะมาเอาเลยแล้วกัน ตัวอะไรอุ้ยมีเยอะแยะเลย เฮ้ยไม่เอาโล่มาบังเหรอ ก็เสร็จกูดิฮะ ยืนเฝ้าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย ทำนกทรงนิ่งทรงนิ่งอย่างนี้พี่ชอบ <laughs> น่ายู่ไปดิ น่ายู่ไปดิ อะไรอ่ะโอ้ยชิบหายละ แขนขาดเลยครับ เรียบร้อย ผมกดค้างเมื่อกี้ เฮ้ย ปึ๊บ มีอะไรไหมเนี่ย น่าจะมีนะ โอเค ต่องานกัน ตัวไหนอ่ะโอ้โห ไประเบิดตัวนั้นก่อนได้ไหม เอากล้วยไป เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมล่ะเข้ามาทำไมแล้ว เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเอาคนละเกาะเลยแล้วกันคนละเกาะเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหเทียรถเลยเว้ยเอ้ย โอ้โหโคตรเท่ โอเคกดค้างลืมผมลืมไปเลยว่าที่ผ่านมานะผมไม่ค่อยกดไอเนี้ยค้างไว้ พวกแขนอะไรวะเนี่ยแขนกลพวกเนี้ย โอ้เขาได้ที่เป็นเอสเลยว่ะ เล่นโคตรเก่ง ปึ๊บ ทางแยกเหรอไม่ ปึ๊บ มีอีกแล้วทุกคน
Sorry, generous.
ของเยอะแยะเลยฮะใช่ใช่ใช่ผมคิดเหมือน <laughs> ใช่คิดเหมือนเองไง ถึงแล้วปะใช่ไหม หนึ่งแขนทอมบอยด้วย ขอลองใช้ก่อนแล้วกัน แล้วแขนจะพังเลยปะ โอ้ยสนุกนะทอมบอยมา ไม่ต้องชาร์จดาบด้วยไป รุนแรงไปรุนแรง รุนแรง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 มาก อุ้ยโหโคตรเดโคตรเด อุ้ยแรงครับแรงมาก นะอันนี้แพงเก็บก่อน ผ่อนคลายกันผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อน ไปไหนนี่ อุ้ยทอมบอยอะทำไมแปลกจังให้มาเยอะจัง ตัวนี้เขาจะค่อยๆเอ๊ะ ลงข้างล่างก่อนแล้วกันนะ ทางนั้นก็ เดี๋ยวมานะปึ๊บ ขอไปเที่ยวก่อนแป๊บนึง เพราะเป็นทางแยกเหรอถูกไหม ข้างบนถูกแล้วอันนี้มันเป็นท่อลำเลียงแล้วเนี่ยอันนั้นน่าจะไปเอาของปะขึ้นมาก่อนแล้วนะ ขออนุญาตนะครับทุกคน แล้วถ้ากดสูงสุดมันคืออะไรอ่ะอยากลองเหมือนกันนะ มันไม่โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะระเบิด โอเคเรียบร้อย เพลงมันมากครับ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีให้ขึ้นมาไหมเนี่ย ให้ค่าขึ้นมานี่ไงต้องเหมาะสมดีครับขออนุญาตนะ โป๊ะ เรียบร้อยผลึกหนึ่งได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไปบ้าดู กดเลงดูไม่มี <laughs> เดาแล้วกันนะครับประมาณสองนี่เนาะ ลงไป ปึ๊บถึงแล้ว ถึงไหน เสียง <laughs> เสียงอันนี้ก็ตุกแตกตุกแตกตุกแตกไม่หยุดเลย ไปตรงนู้นคืออะไร รากฝอยเหรอ รากฝอย อ๋อเอาอันนี้ก่อนนะโอเคครบ50,000ก็ไปอัพเลดออฟเจนทำไมมีคนสู้อยู่อะ ใครวะดันเต้เหรอ หุ้ยโอ้โหแขนแตกชิบก่ายแล้ว ผมบอยมา อืม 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 โอ้โหตัวนี้รัดไม่ได้เลยว่ะ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โห หัวหน้า ใจเย็น หัวหน้าใจเย็นหัวหน้าใจเย็น หัวหน้าใจเย็นมาเอาไปอันหนึ่ง หัวหน้าใจเย็นหัวหน้าใจเย็นโอ้ไข่ฝันอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวเวลาพีจีมา GP อ่ะ GP 01อีเจ้า GTR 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 โอ้ยจะตาย ไม่ตายหรอกครับขนาดนี้แล้ว มันอยู่ไหนวะ ตัวใหญ่อะตายแล้วเหรอ มันไปไหนอะ เอ้า ตัวใหญ่ไปไหนอะทุกคน ตายแล้วเหรอ ไม่อยากจะรู้ แล้วแขนหายไปเยอะเลยครับ พลาดไปเยอะ ขออภัยฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวก็มีออฟเขียวให้เก็บแถวนี้แหละ ถูกไหม ถูกปะวะ ฮึบ ฮึบ ไม่มีออฟเขียวอะแต่มีไอ้นี่อะ มา ผมว่าซื้อแขนฮิวเลือดไปก่อนดีกว่า รัดบอสดีกว่าฮะ ซื้อโอเวอร์เจอร์มาเยอะๆ เอ้าทำไมผมไม่กดจำนวนวะ 3 แล้วก็ฮิวตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอ้โห 3,500 โอ้โห ซื้อออฟแทนได้ไหม เปลืองตังค์กับการซื้อเองมากเลยเนี่ย 3 4 แล้วกัน แล้วก็ค่อยไปเพิ่มเลือดเอาข้างหน้าเนาะ มันแพงอ่ะทุกคนทำไงอ่ะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยแต่งแค่นี้แหละ ไหนดูดิ แขนเยอะไหม ตอนนี้เราถึงไหนแล้ววะ ใกล้ๆบอสแล้วเนาะ ไป
Feel a demon nearby.
รู้สึกว่า ปีศาจใกล้ๆนี่
Get in my way and I'll crush you.
โอเค กำจัดให้เรียบ ให้เรียบ นั่นเนี่ย ข้ามาแล้ว ปัง บรรจงยิงเป็นไงล่ะ
Gotta pay attention, sweetheart.
สนใจหน่อยดี คนสวย พายาสปาด้าแต่ แกมันอ่อนแอไรพี่สง แกแค่ก้อนเนื้อ ที่เรียกว่ามนุษย์
Hey, we're tougher than we look.
เอ้ ย กูเจ๋งนะเว้ย
But there's only one way to find out.
แต่มีทางเดียวที่จะรู้อ่ะ งั้นข้าจะเล่นด้วยแล้วกัน โอเค ขอบคุณมาก แต่ให้กินออฟมาก่อนได้ไหม เดี๋ยวจะได้ช็อปใช้ออฟทองแล้วเนี่ย อุ้ยให้เครื่องเป็นบูชายัญไม่เอาเลยแหละ รุนแรงอย่างคำพูดคำจา คำพูดคำ จาไม่ดีเลย
Anything with a nose like all of you. You stink.
คำพูดคำจาไม่ดีเลยเฮ้อมันยังไงซิ มันยังไงซิมันยังไงซิ มันยังไงซิแค่ยิงก็ได้ละมั้งเนี่ย ยังไงซิ ทำทรงวาร์ปทำทรงวาร์ปเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ มันยังไงซิมันยังไงซิ อันนี้น่าจะต้องหลบไกลนะครับตัวนี้
Most boring magic show I've ever seen.
อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
Come over, Birdie.
ไม่3 นาทีวะชิบหายละ เฮ้ย วีส่งอะไรมา มันคืออะไรอ่ะ
That was babysitting.
จะเป็นพี่เลี้ยงอะไรเราเอาแขนมาจากไหนก่อน ส่งมาตรงไหนวะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ทนเอาวีกูถนัดอันนี้ โอ้ย ชาร์จแบตรอแล้วกัน เฮ้ยเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่โดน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  ช่างโง่เขาสิดีเออใช่มาดิ ลองดิมาดิ ตีโดนก่อนตีโดนก่อนเนาะ เข้าใจ ตีโดนก่อนเนาะ โอ้เล่นยาก โกเลตยังเล่นยากกว่านี้เลย อะไรอ่ะคืนชีพอะไรอ่ะเองคืนชีพอะไรของเอง
Don't want to give up the ghost, do ya? Tumble.
Don't let it go to waste.
ทำไมอ่ะก็แค่ใช้แรงๆนิดเดียว โอ้เจอมา ปักไปอันนึงโดนแล้วเองโอ้โห มาเลย ไหนบอกเก่งนะเก่งหนาโถ่เอ้ย มีพลังขนาดนี้ได้ไงวิทยาศาสตร์ไง <laughs> Science bitch bitch
You can come out now.
ออกมาได้แล้ววี ให้แขนมาอันเดียว โยนมาเป็นลังก็ไม่ได้โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรขอบคุณครับ อย่างไรก็ได้ให้เนาะ
I guess I owe you one.
เหมือนฉันจะโอนอยู่นะติดหนี้นะครับ อ๋อ
You should turn around. Your body's not gonna last much longer.
กลับไปได้แล้วมั้งร่างกายไม่ไหวหรอก
That I cannot do.
ฉั นต้องไปต่อ
I must go.
Damn it, V.
โอ้ยไม่นะวีโอ้ยดื้อเอ้ย
Don't push yourself. You need some rest.
Don't push yourself
I must go
พักหน่อยเถอะ
to where Urizen is.
ดื้อเหลือเกิน
Why? Why the hell do you have to?
I beg you.
ทำไมจะไปเพื่ออะไรวะ ขอร้อง
My last request.
อุ้ย หน้าแตกขนาดนี้ทาครีมไหม วัสลีน
Fine.
โอเคเดี๋ยวพาไปทาครีม อึ๊บ
Dante's definitely gonna beat us.
ดันเต้ไอ้เวทนั่นต้องกระทืบเราแน่ โอ้กลัวดันเต้ทำไมวะโถ่เอ้ยภาคแรกก็สู้ไม่ได้เนาะ <laughs> เฮ้ยมันยิ้มอะไรวะ ควรทรงเหมือนกันนะเนี่ย มันน่ายิงตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ย อุ้ยจบสบายอะได้เอเทียเฉย บอสเล็กยังโหดกว่าไอ้หมอนนี่เลยผมว่า โอเคเอาไปฮะ เขาเล่นดันเต้ข้างหนึ่ง ต่อไปเส้นทางของดันเต้นะครับมีจริงๆด้วย เริ่มจากเป็นคนนี่ก่อนเลย ฮึบ
No hard feelings, guys, but
ไม่ต้องคิดมากแต่
this is my gig.
นี่มันงานฉัน
Trust me, Nero.
เชื่อฉันที่เรโร
This one's gonna be a little too much for you.
ไอ้นี่มัน too much for you โอเคครับผมเชื่อคุณก็ได้ครับคุณดันเต้ too much for me เลยหรือ โอเคครับสำหรับ mission ที่15ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกัน mission หน้า mission ที่16นะครับตอนนี้ก็ สู้ๆครับทุกคนไม่ว่าจะผ่านเรื่องอะไรมา ผมก็สู้กับทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะลงคลิปดึกๆหรือว่า ไม่ค่อยได้ลงหน่อยแต่ว่าจะพยายามลงเยอะๆนะครับ ก็ เหนื่อยแค่ไหนก็สู้นะครับเราอยู่ด้วยกันข้างๆเสมอ พูดรอบสองแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบาย
발을 벌려봐 하늘로 날아가 이대로 세상 끝까지 숨이 멎을 만큼 달아오르는 기분.